จะไม่ควักเลยนะครับกับรถรุ่นนี้นะตอนนี้ตลาดต้องการมากๆเลย Zx6R นั่นเองคันนี้บอกเลยว่ารุ่นไม่ใช่รุ่น รุ่นนี้มีกี่คันก็หมดนะครับนี่แล้วยิ่งสีเขียวแบบนี้ลาย KRT ทรงแบบนี้จัดทรงมาให้เรียบร้อยรถบ้านมือเดียวแบบนี้ไม่น้อยๆแบบนี้เดี๋ยวพาให้ดูใหม่ให้ดูใหม่อ่ะมาเริ่มกันก่อนคันนี้จดทะเบียนปี 2019 นะครับเป็นรถบ้านแท้มือเดียวเลยที่สำคัญ ล้มชนแปะไม่ต้องพูดถึงแม่งเนียนจริงๆนะเริ่มกันที่ชิวหน้านะครับของแต่งนะมีอุดกระจกให้เรียบร้อยเลยแน่สวยงามนะครับร่องรอยหูไม่มีสีแม่งสวยเดิมทั้งคัน การหม้อน้ำใส่ของแพงด้วย Evotech Performance นี่ คอท่อเราล้างให้สะอาดนะครับนี่สีเดิมเลยไม่ใช้น้ำยากัดเลยนะนี่ของเดิมๆเลย อะไรนะจานนิดหน้าเนี่ย สึกนิดเดียวเท่านั้นสึกนิดเดียวเท่านั้นนะแล้วก็ข้างหน้านะครับเป็นการล้มหน้าของ Evotech Performance นะ ตั้งแต่ถอดรองเท้าที่ผมไม่กล้าเดินเข้าใกล้เนี่ยมันเป็น <laughs> มันตีนเปล่านะโอเคการล้มนี่การล้มอย่าว่าแต่เบียดอะไรเลยนะกำแพงก็ไม่เคยเบียดนะครับเนียนจริงๆนะรูปแบบเนียนกิ๊บ โอ้โห แม่งน็อตเขาต้องขอโทษใสกิ๊บเลยอ่ะ นี่อ่ะให้ดูกับไอ้ดูที่หม้อน้ำก่อนเห็นไหม เฮ้ยไม่เนียนจริงตุ๊กติ๊กเกอร์อยู่ครบอ่ะ การแข้งเครื่องนะครับ GB Racing นะครับแน่3ชิ้นเลยนะ แล้วก็คันนี้นี่พิเศษนิดนึงผมไม่ค่อยเจอนะเอาจริงๆให้กล้องลงมาต่ำๆหน่อยนี่คือ cat เล็กของ ZX6R นะแม่งผ่า cat เล็กมาด้วย บอกเลยว่าเสียวตูดเอ้ยไม่ใช่ตูดเสียวแน่นอนนะ กันล้ม นี่เนียนๆไม่ใช่กันล้มโอ้ย ตัวนี้เหลี่ยมมุมดีนะครับมีอนาคตนี่เป็นเซ็นเซอร์ขาตั้งนะครับเนียนๆโอ้โหแม่งเนียนจริงสวิงอาร์แม่งไม่มีรอยเลยนะตัวนี้ Evotech Performance อีกแล้วทั้งคู่เลยนะครับสกรูหลังพร้อมกับตัวยกอ้าวลืมท่อเป็น slip-on ทรง aero สั้นๆบอกเลยว่าลั่นชิปเป่งนะอ่ะ ท้ายสั้นนะครับโอ้ยลืมพูดกล้องเลยคันนี้ติดกล้องมาด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่าข้างในซอฟต์แวร์อะไรยังอยู่ไหมแต่ว่าฮาร์ดแวร์นี่อยู่ก็ไปกันเลยนะพร้อมกับ ยางเบอร์190นะครับตัวนี้ยางสายฟ้าปี20นะโคตรแจ๋วสเตอร์เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับโคตรซิ่งไล่เบา <laughs> อ่ะดูสติ๊กเกอร์แม่งอยู่ครบแม่งเนียนจริงท้ายสั้นเมื่อกี้พับได้ด้วย quick shifter ศูนย์ปกติสุกนะครับนี่ร่องรอยไม่มีเลยแม่งเนียนจริงโอ้โห รัดบุงรัดแปะไม่ต้องคุยนะ QC ให้เรียบร้อย ข้างหน้ามีกล้องด้วย นะไม่รู้จะเอาแอบถ่ายใครก็ไม่รู้นะ มาดูตรงนี้มีการ์ด กันรอยถังน้ำมันนะครับเป็นเพียวคาร์บอน แต่ตรงนี้หายไปไม่ใช่หายมันไม่มีมาเดี๋ยวผมซื้อติดให้นะอย่างน้อยๆก็ ไม่ได้ดูแบบแหว่งๆอย่างนี้นะสติ๊กเกอร์อยู่ครบ แม่งเนียนจริงนะครับดูแผงคอ โคตรเนียนกุญแจมีให้2ดอกคู่มือมีให้2เล่มมาดูเลขไมล์ดีกว่าใครกอเราไม่กอ 13,000 นี่ไป500กิโลเลย 13,500 กิโลนะครับ มาดูราคากันราคาเงินสด 259,000 บาทเท่านั้นนะครับออกรถ 12,000 บาทแนะนำที่ไฟแนนซ์ตะวันออกลิสซิ่งดอกเบี้ยตัวนี้ ตะวันออกลิสซิ่งดอกเบี้ยถูกกว่าของกรุงศรีนะตอนนี้แล้วก็ยอดได้เยอะกว่าด้วยออกรถแค่ 12,000 เราเสียแค่เหมือนกับเสียแค่ค่าจัดค่าโอนอะประมาณนั้นเองจัดเต็มๆนะ ผ่อนอยู่ 6,300 กว่าบาท5 ปีจบแต่จะ4 ปีก็ได้ก็จะแพงกว่านี้หน่อยหนึ่งนะโอเคดูรถสุขสวัสดิ์35หรือว่าโทร 0956495564 รับแลกรับเทิร์นทุกรุ่นนะครับคันนี้รับประกันเลยผม mark ให้เลยเกรด A พบกันใหม่คลิปหน้า